โอ้เร่งใช่อะ
มาพี่มาพี่
นี่อยากทุจ้าทุจ้า
เออเออ
ทุจ้า
เออ
รู้เหมือนอ่ะ
เออเออ ขาแก้วมา
เออ
เต็มหน้าจอ
น้ำแรงก็กินน้ำพ่นก็ให้มันไต่ไต่เลย
โอ้ มันจะกินอีกหรือเปล่าเนี่ย
ย่าเออเออ ถูก
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแรงๆเนาะมื้อนี้ก็เข้าครัวพี่น้องเอ้ย
เพชรอะไรเล่นห้าน้ำ
นี่ก็สิมาต้มหอยเดือพี่น้องต้มหอยเดือเอามา
กินใหม่ มันกินยังเพชรยังยาว
ไว้ปิ้งเนาะ ต้มจิ้มหัวออกมาปิ้งพี่น้องเอ้ย
ยาจะไปเล่นน้ำเลยอาบน้ำนี่แล้วบ่ไป
เกลือเป็นนัว
ยาลูกยามีดเฮ้ยเก๊
ได้มาเมื่อวานนี่พี่น้องได้หอย10 กว่าหน่วยเนาะ แบ่งไปให้พ่อเฒ่าเพิ่นอยู่หน้า5 หน่วยพี่น้อง นี่ไปต้มกินอยู่เฮือนเนาะ ต้มกินข้าวแรงพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กี้อ่ะเพชรไว้
มิวกี้กับป่วนมิวกี้
มึงเล่นตอนยังมึงเป็นตอนบักพริกว่านี่
กี้หิวข้าวแล้วบ่
หิวแล้วก็บอกกับมีแนวเพชร
มาวินเขาแนวกินมิวกี้กะ
เบิ้งลูกเบิ้ง เบิ้งลูกเบิ้ง กระโดดฉลาบปลาเพชรแล้วเล่นห้าน้ำ
ก่อนจะกินข้าวต้องเปิดกระตุ้นล่อก่อนพี่น้อง
บุบดล่อได้อาบน้ำเธอได้ลบไปเที่ยวลงน้ำ
มิวกี้เอ้ย มิวกี้
น้ำอันนี้กินว่าลูกเองบริเพชรปานใดดิ
จำยังปอน
มุกกระลอก เข่าห้อน สบายดีเด้อพี่น้องนะ เข่าห้อน
อันนี้เป็นมันเนาะมันต้นซัพพอร์ตมันคุดวงเวียนเนี่ย สิมาต้มหวาน มีแต่หัวน้อยๆเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ทางลุม
เดี๋ยวก้นเบิดคูอันแล้วบ่
หมดแล้วปวกกินหมด เรือเท่านั้นแหละ
บ่ใหญ่พี่น้องหัวบ่ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็มีอยู่ปวกกิน
เดี๋ยวตัดเอาลำมันเนาะไปปลูกอยู่นา
ตัดไปเป็นอื่น
มันไปปลูกปีหน้านี่ดินมันแข็งมันหยังบ่ค่อยงามปานใด
เป็นหอยที่
งามแต่ต้นหัวบ่ ใหญ่ กินข้าวแรงพี่น้อง
คลายปรับลงมาเด้อพี่น้องเด้อเสียงมาอืดๆวะ
สวัสดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ระวังรอกิน
เสียงอย่างอืดๆจัก
ปิ้งหอยพี่น้อง
มุกกระลอกแซ่
กระเลาะ
อยากกินได้ปิ้ง
บๆพี่น้อง
กับข้าวแรง
หอยปิ้งขี่หอยแซ่บๆขี่มัน
กำลังต้มอยู่เนาะ ต้มปิ้งหอยเดือแซ่บเลยพี่น้องยามนี่
หอยเหลือกินมันแซ่บ
เผื่อปิ้งสุกอิ่มก่อนนะ อิ่มก่อนก็กินเลย
อาหารแรงเฮา
สี่หอยมัน
หมอกำลังพด
เออเนี่ยเห็ดทอดมันเนาะค่ะ
ระหว่างรอกินย่างหอยพี่น้องกินมุก กระแต
ลงกระโดด
ลองท้องก่อน
ละ
มาเด้อเฮ้ย ทั้งเด้อ เที่ยง ทั้งกี่น้อยๆอ่ะ
คุณมือนอนจะมุ้งเขาไปนอนหมดแรง
ได้พี่น้อง
ต้มปลา
พอแรง
คันนอนมือเดียวได้ อันนี้นอนในรถหนึ่งเป็นเถื่อช่องหนึ่ง
มันตัวมันใหญ่ค่ะลองกินได้นาง เอามันกินภาษีมันนางน้อย
เมื่อกี้อาบน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยลูกเก็บกินข้าวแล้วล่ะ หากินคำใดก็ปัดคำนั้นอยากเข้าอยู่เลยบ่มีแนวให้ลูก
กิน มานะเหรอ
ไม่ยัง มึงน่าเลย
ชีดแห้งค่ะยังมัน
เอามามามาสิไปจี้จี้ให้ลูกก่อน กินอยู่กินอยู่ค่ะคล้ายปรับคล้ายปรับตัวได้จำน้ำนะ ใช้ชิ้นแห้ง
นะครับ ให้เยอะยังไงค่ะ
ย่ำปอด
เงื้องเด้อค่ะมองเงื้องบ่ได้นะใช้ใหม่ก็
ไฟแห้ง ย่ำปอดเล็กน้อยก่อน
พวกลูกมันปลดเหรอ
ที่เบื่อหวาน มันชุกไว้เป็นนั่นนะ หอยเดียว
ต้มอีกจังหน่อย อูผดเลย กินเลยวันนี้ แป๊บหนึ่งนะลูกเด้อ ผมมันทันได้กินนมนะนมออนเดียวนึงกิน หิวแล้วแต่พอเชื่องมันเห็นภาษาติดเขา
เราไปตลาดดงในวันเนี่ย
ให้ไป
มาใช่ไหม
ให้ลงไปเชลง โอ70แต่ชามมุกน้อยๆหนึ่งเราเอาไปหน้ามุกหนึ่งกินหวานในมุกหนึ่งกันเลย
ไม่ได้กินแต่เฮิงเลยพี่น้องมุกกระแต
หอกกระแตนเดียวกันติ๊ก
ประมาณนั้นเนาะ ก็เล่นนี่นะคน
ไปย่างหอยแล้วพี่น้องเดี๋ยวที่อิ่มก่อน อิ่มก่อนย่างหอย
ค่ะกินขี่หอยเลยนี่ค่ะ นั่งกินหย่อยๆ
ตอนนี้กำลังทำการย่างพี่น้อง
กินพวกนี้
คำมืดแล้ว
กินนกอีกนะ
แถวต้องไปใส่
โอ้เห็นอย่างเราก็ผมกับอีก ครับผม
ต้มแล้วก็มาจิ้มหัวออกพี่น้องมาเอือบเกลือเป็นนัวมาย่างต่อกันนะ
กล้วย กล้วยฮะ
แล้วงานพิเศษได้
เอาเสีย
เรียบ
เฮือนอันมั้ง เลยเฮือนอันติ
โอ้
โอ
เกื
้
อบถือบ่บริถือเกือบ
ย
เจ็บนะคะคือชบบ่วะ
มาพี่หลงไว้ มามามาบ่เจ็บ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 แม่ตีให้นะนี่นี่นี่ท้าหมอนี่ท้าหมอนี่ท้าหมอ
6 8 10 12
ท้าหมอเอ้ย
ไม่ชื่ออยู่แล้วกล้วยนะ
14 หอย 14หน่วยพี่น้องเลยหน่วยใหญ่มีอยู่ 6 ลูกเนาะ
ดีใจขนาดเจ้ามีปีเปิด
มี6ลูก 7 ลูก
เอื้อเราอะ
เพชร
หิว
เอ็นเอ็นเสือ
โตขาข้อโดยเอ็น
แหนรถ
ลูกอ่ะ
มึงอย่าคืนเด้อ
กินเพียงมาดักอ้วก
รอกินย่างหอยพี่น้องรอกินจี่หอย
กินมาลายแล้วเปิด กินเล็กน้อยอะไรจีหอย แต่กินพอเป็นพิธีกินมันอิ่มเต็ม อ่ะ หอยจักหน่วยวะ
หอย10ปลาย
รวมเบิดค่ะ
นี่14เอาออกไปหน้า 5
เธอก็เปียกทองคนติ
หอย19หน่วย
ไปใส่เด็ก
ไปหน้าเอาหน่วยใหญ่เติมให้เรากับหน่วยกลาง หน่วยน้อยก็เอาให้ หน่วยใหญ่หน่วยกลาง
มันได้หอยยำนี่ จะชวดเลย
หาหน่วย
เลยเพื่อนอีอัน
มองเตียงหน้าทางตรงข้าม เทียงนา
ย่างไฟบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะพี่น้อง
นอนเด้อพาเขาไปนอน
ไฟอ่อนๆ
ก็ได้เยอะหน่อย เออ
ย่างมันแห้มก็พอแหละเนาะ
ม่วนแล้วนะ
มันพูดไอ้กี้มันก็ขวากหน้ามันแข็งห้วย
พอเราต้ม มันก็อยากสุกไปเลยพี่น้องเลย
เจ็ดเขาแล้วเพิ่น
ย่างมันแห้มมันยังก็
เห็นแล้วก็หัวแบบนี้แหละเห็นหมูเจ็บแล้วก็หัวบ่ไหวยังคือกัน
มากินได้
ไวเพิ่นเด้ ตอน12โมงนะบ่าย
โอ้มันชวดเลยพี่น้องนะ
ข่อยกินขี้มันก่อน
เออจะอยากน้ำ มาสิมา อยากน้ำอยากกินสักขวดนะ พี่จะขวดน้อยพี่ลูกอ่ะ
เห็ดหมูแล้วก็หัวเลย เออพิษรถนะคะ จนอะไรอยากเข้า
กิน
แล้วมาตีตัวแม่เนี่ย ก็
อ๋อแต่มันอันนี้เนี่ย
มุดมุนน้ำนี้นะ
เฮ้ยสวัสดีจ้า
เอาเจ้าไอ้
สวัสดีจ้า
ตัวเจ้าไอ้ นั่นแหละนี่
รอกิน จี้หอยพี่น้อง
อี บังลูก กล้วยฮะ เปื้อนหมดเลยฮะ
อันนั้น
ค่ำแล้วป้าแต่ไฟเฮือนก็ลืมเปิด
โอ้ย อยากได้มาใหม่แล้วมูได้ที่ได้กิน
มีแต่ครีม มีแต่ครีมดังๆชักที่ใช่อันใดอันยาแบบนี้มีหมดเงินชื่อใช่เนาะ
โอ้
ตัวใดกระดังตัวใดกระดังนะ
นี่ทีมพม่าดังค่ะ
อันน่ะฮะ เรื่องเขาจะผ่าเครื่องใช่ไหม อ่างสะอาดสะอาดก็ดี
ทางนี้ก็ปอกเปลือกมัน
มันจะปอกวันนี้เนาะปอกน้อยหนึ่งมัน
จะได้หอยใหญ่เอาไว้เผากิน
ไว้ใหญ่กับไว้ปิ้งไว้มุก
ไว้เผามุกเท่า
มุกมือเช้าโอ้ย ตูที่เท่าแล้วก็มุกไปนำเพียงไผ่
เออ นี่แท้สิเห็ดโตมันกระปอดกระแปดนี่แหละ
ยามหนาวนี่มุกมัน คั่วในมะขาม
เห็ดโตมันกระปอดกระแปดตัวใหญ่เอาไว้มุกกิน
เป็นพานไว้เนาะต้นน้อยๆไว้ต้มหวาน
ทานไว้ตัวกระปอดกระแปดทำได้ทำ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว
นั่น ชนกัน
มันจวดๆเลย
การกิน ห่วงนะไก่บอกกินตอนสะมา
อ่ะมาอีกแล้วชูมาอีกแล้วชูไม่ถอย
เริ่มแหมละ
เล่นยาวเลยอีนี่ เออ เจอปุ๊บมาใกล้ๆ
โอ้
อ่ะแหลกกำจองกำจองมานี่นะถูกอาบักพึ่งกูพึ่ง เฮ็ดเฮ็ดพาเพชรเอา โอ้ยเราเข้าในแหละเรา ตีไปขอบบ่ เข้าในแล้วเราว่าบดแล้วเรา
ชอบกันคนละเจ
อ่าน
เด้อกับโก้เด้อลูก
แล้วโคปิดประตูปิดประตู
อัดไว้ลูกอัดไว้
ตึ้มเลยปิดที่นั่น
คนเก่ง
เฮ้ย
อย่ามาเด้อลูกอย่ามาเด้อตินน้ำค่ะ
มาเด้อมาเด้ออย่าไป นั่นนะฮะ
ไปหาพ่อปะหาพ่อก่อนปะโมมาทางนี้ฮะ
เอ็นงัวขาเขียวยาลูกยา
มาเด้อมาเด้อกระโปเด้อ
ยามิกกี้อาบน้ำเขาได้ลบหรือเสื้อเปียกนี่ได้ค่ะ
ไปไปไป
เปลี่ยนเสื้อให้ดีๆนะ ที่เขาเฮือนเลยล้างมือสวยหน้าเปลี่ยนเสื้อให้
มาเด้อจะกระโปครบได้ฮะบ่ญาติมันกระโปนะ กี่หากินข้าวยากินได้จะค่ำนะ
บุกินซ้ำกินข้าวกินของกินละล่ะ กินลิ้นบุกินกับข้าว
แนวแห้งเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเนาะอันนั้นแต่มีน้ำต้มน้ำหยังจ้ำป้อนเพิ่น
น้ำต้มกับบุกินช่วงนี้จะเป็นอย่างไรมือมันบ่อยาก
ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้องย่างหอยเฮา แหมคักปานยังบัดนี้
ตึ้ม ตึ้มมึงนอนแล้วเนี่ยหัว
โอ้เสียดายดิ
ต้องปวด ลมนะลูก
ว้า
นี่พี่น้องย่างหอยเฮา
ไปลืมผักลืมเน่วะ
ปลา
งูหรือว่า
มามาบัดนี้ มาพี่น้อง
เวียง เวียง เวียง
มีผมอำลำ
เวียง เวียงอ่ะ ฮ้อนเด้อลูกเด้อ กัดแลนไปแลนไปไปมันฮ้อนแม่ยังว่าอยู่มันฮ้อน เวียง
แล้วเหลือจอยมากินแบบ
เวียง
ปิ้งย่างกินเลยพี่น้องแซ่บ
เวียง เวียงเอาลูกอ่ะ
ก็กินกับบ่ปานใดเนาะ
บางคนก็มักก้อยเลย นี่แจ่วเนาะแจ่วอันชม แซ่บไอ้ผีมันแซ่บมันก่อนด้วย ของแซ่บเลย แซ่บบ่พอใช้ พอใช้กันยังกิน หมดแยะเอ้ย อย่าไปนะลูกนะ เออ อย่า
จ้าวะ
ลูกจ้าไว้ เดินกี้เอ้ย
ทุจ้า
ลูกจ้าลูกจ้า ไปเลย มันเอาลงไว้ค่ะ มาเล็กน้อย
แฮกกี้มาไว้นี่มาเอานี่ไว้
ไม่ใช่ว่าตัวนี้คือบ่มี นี่เอาตัว
นี่เอาคุยมัน
เขาเอิ้นยังมันเกินเฮ้ยมันบอก
คุยมัน
เฮ้ยใช่
ไปมัน เอาเกียร์
ตัวนี้มันกินได้อะมันบ่อ่อนมันบ่แข็งเอามา
กี้มาไว้มาไว้
ไปไว้
มาคุยหมูไว้เอาคุยหอยไว้ มาไว้
ชอบ
หอยเดือดยามนี่ก็สุด
เขากินเลยห้วย
คมบ่
บอกคมนะแซ่บมันคะแนนจะกิน
นี่พี่น้อง
จะบ่มักขี่มันจะบ่ต้องกิน
เนี่ย
กินหอย
เออ
สบายดีแล้วไหมลูกสบายดีปะลุงไหม
ไว้
ขี่มันหักคม
เนี่ย
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีจ้า
เฮ้ยจ้าเฮ้ย
จ้าเอ้ย
จ้า
เออเออเออ
คือกับมาถูกจ้า
ไปพี่ไปไหม
ถูกเล่งเฉย
ไปพี่ไปพี่
จ้าจ้าจ้า
เออ
จ้า
เออ
รู้เหมือนอ่ะ
เออ ขาแก้วไป เต็มหน้าจอ เอาไหมมาเลยไปไหม
กินยังป่ะ
ไปไหม
มาหอมให้ไหม
เอาอีกเอาอ่ะ ไม่เชียงอยู่เชียงกินจะได้เลยบ่เห็ดบ่เห็ดเห็ดลูก
ไปไหม
นี่นี่นี่ กินก้อยหอย
น้องขอกิน
ไหน
ขี่มันคนหมัก เอาเนี่ยมาให้ เอาเนี่ยค่ะเห็นยังค่ะ เฮ้ยมัน
อ้าว
เฮ้ยมันก็เอิญเอายาวในหัวมันเนี่ย
ไหน
บิอะไรแล้วของหัวมัน
แยบ แยบ แยบแยบป่ะ
มันตัวแม่
ยืนล่ะ
เฮ้ย
นี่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 
เสียงไรเสียงหลวงไปกินเลย
นี่เนี่ย
ปีนขึ้นอะไรกันเลย
อ้าวตาเขาเบิดตอนนี้ อะไรกันเนี่ย
อาบน้ำแล้วเสื้อผ้าเปียกเบิด
เกี่ยวเบิร์ดได้ถ่ายไปให้แล้วแนม
มาเลยมาเลยมาเลย
ตอนบ่เคยไปกรุงเทพ
เด้อมันไป
มามา
เยี่ยมเยี่ยม
ตอนบ่ทันไปกรุงเทพฮะ ไปหาคุณหอยแหละ
มาแม่มาแม่ มามามา
เนี่ยพ่อชายไปตู้จ่าไปตู้จ่าไหมตู้จ่าน้องพ่อชายไหม
ไปไป
โทษหรือชิปหน่วยก็ไม่สบาย
เดี๋ยวนี้หายากเลยได้เริ่มยับไปเลย
บางคนไปหาก็
อยู่บ้านผมไม่แล้ว
ไม่ได้พอหน่วยนะ
อยู่บ้านผมไม่แล้ว
ย้ายลูกบ่บ่บ่ลูกบ่
จ้า จ้า
คุณจ้าปลาลุงไว้คุณจ้าคุณจ้าย้ายไว้
แต่เก้าย้ำคนคนอื่นมันไต่ย้ำคนก็บ่เห็นกันค่ะ
น้ำแรงก็กินน้ำพ่นก็ให้มันไต่ไต่เลย
เก้าย้ำคนไต่
โอ้
เขาไปกินเนาะย้ำแล้วมันคมตะกี้ตีมันคม
มันจะกินอีกว่าเลย
ย่า ถูก
โอ้สิ ไปไป
ขี่มันยังจำที่มันแจกผิดคนมากมาก
นั่งลงนั่งลง นั่งลงวะ
ไอ้พวกค่ะ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด ไปถูกเจ้าแบบเลย
ลูกจ้า
ได้ไหม
มาจับมาจับ
ไป
ลูกจ้าไหม
เอาลูกไปนำเด้อ
เออเอาไปเลย ไปเลย
บอกไป
ไปไหม
มา
อะไรเนี่ยมันทำ เย็บ มาปลาให้มาเนี่ย นี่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  เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
จี้มาคุยมันจี้มาคุยมัน
โอ้โหไปใกล้ๆกูหมูมีพนักเต็มจอยสองคนเนี่ย ไปใช้ เอาไหม พอได้ลูกเอ้า ลมเปะ พอแม่พออะไร กินน้อยกินถั่วทิพย์ กินที่ดอกไหม บ่เอา พูดไปน้ำพ่อไปพูดพ่อ พ่อกินขนมนะว่าน่ะตักกินขนมผู้เดียวได้พอฮะ ถึงโต๊ะ เอานี่มาให้ บอกไหมบอกคมนะอ้าว
แซ่บ
เอาลูก
แล้วพอยังไปกินตำหลังฮะ
ไปหาจี้ไป จะหึงเลย
เพราะอะไรเนี่ย
ไม่จะบอกเขา ให้หนวดดีอีก โอ้ยลูกอย่าไปบัง เฮ้ยเอ้ยมาพี่ไว้ มาไว้
ดูจ้า
โอ้ปวดเลยพี่น้องเอ้ย โคตรปวดเลย
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรสิขอจบคลิปเอาไว้สนิทกันเด้อมากับยิ้มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจรเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา
คมอำลำ
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง